สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่องคนเพชรเกษตรกร ก็ วันนี้มาเย็นๆหน่อยนะ มาเย็นๆรถลาก็อาจจะมีเสียงวิ่ง เสียงนกเสียง อะไรเงี้ย ก็มีเยอะเสียงกระรอกกระแตตอนนี้ ก็ยังเป็นชนบทอยู่นะแถวบ้านผม ก็ แถวบริเวณบ้านผมเนี่ยก็คือไม่มีใครเขา ไปยุ่ง ไม่มีใครรบกวนไม่มีอะไรด้วย ก็เลย สัตว์ต่างๆมารวมอยู่แถวๆนี้หมด ทั้งนกกวักบ้างกระรอกบ้างอะไรเงี้ยกระรอกก็มีเยอะ แถมนกพิราบก็มีเยอะ อ่าวันนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ผมจะ พามาให้น้ำวิธีการให้น้ำหนอนนก อ่าของผมจะมีไม่เยอะนะก็ที่มีหลักๆอยู่ที่เพาะอยู่ตอนเนี้ยก็แยกเป็นสามกระบะแล้ว หนึ่งสองสามก็เป็นสามกระบะแล้วที่เพาะที่มีพ่อแม่พันธุ์อยู่นะ ในนี้อ่าส่วนในนี้ ผม เอา ดักแด้ ที่เป็นดักแด้อะ ผมเอามาใส่ไว้ในนี้ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วแหละแต่เดี๋ยวผมก็จะเอาไป รวม ในชุดพวกนี้แหละ ผมก็จะเอาไปรวม ในที่ว่าเอาไว้ฟักนี่แหละเพราะกระบะนี้ยังมีน้อยหน่อยยังมีน้อยอยู่แต่เดี๋ยวผมจะเอาพ่อแม่พันธุ์ในนี้ไปใส่แต่ถ้ามันเยอะยังไงก็ เดี๋ยวผมก็จะ แยก พ่อแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่ง อ่ะแต่ทีนี้วิธีการให้น้ำ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ให้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะแยกใส่ตรงนี้ละ ผมเก็บไว้ก่อน ตรงเนี้ยผมเก็บไว้ก่อน นี่วิธีการให้น้ำง่ายๆครับเพื่อนๆ ฟอกกี้ฉีดน้ำอันนี้เป็น ผมซื้อมาจากร้านเกษตรนะร้านเกษตร เนี่ยแค่แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะขวดนี่เรามาหาเอา ขวด อ่าเครื่อง อ่าพวก น้ำอัดลม ขวดน้ำอัดลม ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วผมเอามาสำหรับใช้ฉีด ต้นไม้ฉีดอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครไม่มีก็หาซื้อฟอกกี้ก็ได้ฟอกกี้ฉีดรีดผ้า ก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าบาทมั้งไอ้ตัวนี้ขวดนี้น่าจะแพงหน่อย ตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะประมาณห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบห้าหรือว่ายังไงนี่แหละ ใช้วิธีอัด อัดกระบอกอย่างนี้เลยนะ อัดไปในขวดเลย วิธีการให้น้ำ อ่ะในนี้ในในนี้ก็เป็นดักแด้แต่เดี๋ยวผมก็จะแยกอีกเหมือนกันในในเนี้ยผมยังไม่ให้เพราะว่าเดี๋ยวผมแยกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้ อ่าเรามาให้ ชุดนี้ก่อนดีกว่า ชุดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ว่าวิธีการให้ผมให้แบบไหน ดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ยผมปั๊มไปแล้วผมปั๊มหัวสูบไปแล้ว มัน ไม่ได้มากมายอะไรเลยนะคือการให้น้ำอ่ะให้แป๊บเดียวเอง ฉีด เนี่ย เนี่ย ผมฉีดแค่นี้แหละวันละแค่เนี้ย ฉีดให้มันทั่ว กวาดให้มันทั่วแค่นั้นเอง แล้วก็ปิดแล้วก็ไปตั้งไว้เหมือนเดิม แบบเนี้ยอันไหนเนี่ยพ่อแม่พันธุ์เยอะหน่อย แต่ก็มีนะตัวตาย ตัวที่ตายถ้าเราเห็นตัวที่ตายนะ เราก็คัดออกไปเลย เอาโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องไป สงสารไม่ต้องไปเสียดาย เพราะว่ายังไงมันก็ตายอยู่แล้ว ผมเอาช้อนมา คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่วิธีการให้น้ำอ่ะ ก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะตรงเนี้ยแล้วจะบอกว่าโอ้ยง่ายมากให้แป๊บเดียวเองใช่ครับ ให้แป๊บเดียวเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีหลายๆกระบะ มากขึ้น ใช่ไหม เราก็ต้องใช้เวลาในการให้ คือการดูแลแต่ละวันน่ะ การดูแลหนอนนกแต่ละวันน่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแหละ แต่ว่ามันจะช้าอยู่ไอ้ตอนตอนคัดแยก คัดแยกดักแด้คัดแยกพ่อแม่พันธุ์ใส่กระบะใหม่ แบบเนี้ย ผมก็ฉีดไปเลยเนี่ยแค่เนี้ย ให้พอชุ่มๆไม่ต้องให้แฉะนะ ไม่ไม่ต้องให้แฉะนะเพื่อนๆให้มันชุ่มๆพอ เนี่ยแบบเนี้ย ผมก็เอาไปกลับกลับไปตั้งที่เดิม เนี่ยชุดที่ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ผมก็ให้แบบเนี้ย คือในชุดพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจะมีอาหารอาหารเนี่ยจะยังอยู่ ยังไงก็ยังอยู่เพราะว่าส่วนมากอ่ะ อ่าดักแด้ เฮ้ยไม่ใช่ดักแด้สิตัวหนอนหนอน ถึงจะกินอาหารตรงเนี้ยแต่พ่อแม่พันธุ์ก็กินบ้าง แต่ว่าก็น้อย ส่วนมากจะเป็นดักแด้เอ้ยส่วนมากจะเป็นหนอนตัวหนอน ที่ว่าจะกินนะนะ กินอาหารตรงเนี้ย พ่อแม่พันธุ์ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรามีผัก มีอะไร ให้ ก็ให้ได้ ถ้ามีผัก มี ผักที่ว่าปลอดสารพิษสักหน่อยพวก แตงกวา แตงกวาพวกใบ ใบ คะน้าใบผักกาดขาวใบอะไรเงี้ยคือได้หมด แต่ว่าพวกเนี้ย คือถ้ากินไม่หมดภายในหนึ่งวันขอให้เอาออก ขอให้เอาออก แล้วก็ อ่ะอันนี้ชุดพ่อแม่พันธุ์เสร็จไปแล้วใช่ไหม ในนี้ ที่ผมแยกพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วก็ในเนี้ยก็จับเป็นหนอนละแต่ตัวยังเล็กมากตรงเนี้ยประมาณเกือบเดือนแล้ว ประมาณสักสามอาทิตย์ได้ผมเห็นนะเห็นแต่ตัวเล็กมาก ตรงเนี้ย อาหารเขายังอยู่เราไม่ต้องให้อาหารเพิ่ม ฉีดน้ำอย่างเดียวครับ ฉีด ฉีดแค่พอชุ่ม ฉีดแค่พอชุ่ม ไม่ต้องแฉะ ฉีดให้ชุ่มอย่างเดียวไม่ต้องแฉะอ่ะฝาผมอยู่โน่นเดี๋ยวค่อยปิดแล้วกันอ่ะโอเค อ่าในนี้ก็เป็นดักแด้เยอะเนี่ย ตัวที่เป็นหนอน หนอนเนี่ยหนอนใหญ่เนี่ยก็ฉีดเหมือนกันฉีดหมดครับ เราฉีดหมดเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแยกดักแด้ออกก่อนแล้วก็จะฉีด เนี่ยคือวิธีการให้น้ำ ง่ายๆครับเพื่อนๆอ่ะสรุปกันเลยที่ฟ้าคือ วิธีการให้น้ำหนอนนก หลักสำคัญสำคัญเลยผมใช้น้ำประปาธรรมดานี่แหละ แล้วก็ทิ้งไว้ในขวดเนี่ย ซื้อตัวนี้มาอันหนึ่งหรือไม่ก็ถ้าใครมีฟอกกี้ก็ใช้ฟอกกี้ฉีดฟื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 ดแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องเน้นอะไรมากโอ้โหต้องมีเครื่องจักรมีอะไรเปล่าเลยครับ เราใช้แค่นี้พอแล้วเนี่ย ผมใส่ไว้ในสามกล่องเนี่ยประมาณ สามสี่วันแล้ว แต่เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนว่างๆผมก็จะ ย้ายไปลงกล่องใหม่ ส่วนที่ว่าเป็น หนอนนกเล็กๆเนี่ยผมก็แบบนี้แหละจนอาหารมันหมดแล้วเราค่อยเติม จนอาหารมันหมดอ่ะอาหารไก่อ่ะอาหารไก่เล็กเนี่ยหมดอาหารไก่แรกเกิดนะเป็นอาหารไก่แรกเกิดจะมีโปรตีนเยอะกว่ากันแล้วมันจะละเอียด อ่าพออาหารหมดแล้วเราค่อยกำมือ โรย หน่อยแค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้ามีเรื่องราวหรือมีคำถามเข้ามาคราวหน้าอาจจะเป็นคำถาม เกี่ยวกับ เพื่อนๆสมาชิกที่ว่าสอบถามมันเข้ามาก็ได้เป็น คิว แอนด์ เอ ครั้งที่สองอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยตอบคำถามไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วจะเป็น คิว แอนด์ เอ ครั้งที่สองก็ได้ ว่าอาจจะแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกันละ ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ คลิปก่อนๆเนี่ยผมเคยทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ ก็ยังไงแล้วก็ เข้ามาเข้ามา สอบถามได้ add friend มาแล้วเข้ามาสอบถามกันได้ ถ้าติดปัญหาตรงไหนอยากจะเริ่มเลี้ยงอ่าอ่าอีกอย่างสำหรับคนที่ว่าอยากจะเริ่มเลี้ยงนะหาซื้อหนอนแถวแถวนั้นได้เลยแล้วก็ปรึกษาผมติดปัญหาตรงไหนมาปรึกษาผม แต่พยายามดูคลิปทั้งหมดที่ว่าผมทำไปนะแล้วจะเข้าใจ พยายามดูคลิปทั้งหมดอะแล้วจะเข้าใจ โอเคสำหรับวันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรมาก ก็ ฝากติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ